ฝันว่ารักกับคนในฝัน ฝันว่ารักกับคนในฝัน ทำนายว่า คุณจะได้รับโชคลาภที่มาจากทางทิศใต้ มาจากคนที่มีผิวสองสี ช่วงนี้คุณจะมีงานที่ต้องสังสรรค์กับญาติมิตร มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลเพื่อไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ หลังจากที่คุณต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานหรือใช้ชีวิตมาสักระยะ ความรัก คนโสดมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครบางคน ซึ่งคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณช่วงนี้ จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก ส่วนคนที่มีนิสัยที่ชอบมีความรักที่เป็นแบบหลบๆซ่อนๆ ปิดบังซ่อนเร้น ช่วงนี้คุณจะรู้สึกร้อนรุ่มหรือกระวนกระวายใจ เพราะว่ากลัวจะถูกเปิดเผยความลับ ส่วนคนโสดบางคนมีโอกาสที่จะพบรักกับชาวต่างชาติ เขาคนนี้เป็นคนที่ดูดี และเป็นที่ต้องตาต้องใจของคุณค่ะ การงาน ช่วงนี้การทำงานของคุณ คุณจะทำงานผิดพลาดบ่อยๆ ส่งผลให้ถูกตำหนิจากหัวหน้างานหรือเจ้าของงาน หรือคุณอาจจะถูกตำหนิจากบุคคลรอบข้างได้นะคะ หากช่วงนี้คุณมีงานที่ต้องติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ อาจมีโอกาสได้เป็นคู่ค้าหรือลูกค้ารายใหม่ ส่งผลให้การงานของคุณดีขึ้น การงานจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น การเงิน ช่วงนี้สภาพคล่องการเงินของคุณดี มีเงินมีทองเข้ามาไม่ขาดสาย แต่โปรดระมัดระวังการใช้จ่าย อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย โปรดมีสติในการใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าการซื้อของที่ไม่มีประโยชน์หรือของที่ไร้สาระอาจมีผลต่อสภาพคล่องการเงินของคุณได้ เลขนำโชค 0 4 9 หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ